カズマ一生持ち。えい、えい、さすがにこれ。はい、カズマ、こっち来い。来れるか来れるか来れるか。よし、頑張れ、いけ
ใหญ่ไป
いけいけ。
ใหญ่ไป
頑張れ頑張れ、カズマ。お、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 いける。お前すげえな。いけるな。おお。1キロ超えの餅。
โอ้
うわー、やっぱ無理か。
ในแบบขี้แตกในแบบขี้แตกอ่ะ ในแบบขี้แตกอ่ะ
ねえ、
เบ่งขี้อยู่ในแบบเบ่งขี้อยู่
ไปสิ
นี่รักไหม
เฮ้ย
ในแบบขี้แตกเหม็นมากเลย
มาなぜこのタイミングで。
ในแบบขี้แตก ขี้แตกอะลูก
やりやった。
ไปแล้วไปแล้ว ในแบบขี้แตก bye bye ก่อน bye bye ก่อนเลยในแบบ bye bye เร็ว bye bye ไปล้างตูดก่อน อู้
カズマが選んだのは
เหลือเครื่อง
電卓でした。
ไม่เอาเงินนะมาม่าเอาเอง มาม่าไม่เอาเงินมาม่าเอาเองคาซึมะมาม่าเอาเงินนะเอาไหม เอานี่ไหมคาซึมะ คาซึมะเอาเงินไหมนี่ เอาไหม เอาไหม ไม่เอาเหรอเอา เอาเหรอลูกโอ้ เอาอันนี้เอาไหมอันนี้
ไม่เสียนะ ห้ามเสียนะ
อันนี้ไม่เอาเหรอลูกอันนี้เอาไหม เอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ยเอาไหม เอาไหมเอาไหม เอาไหมไม่เอาเอาเครื่องคิดเลข ชอบเครื่องคิดเลขเหรออ๋อชอบเครื่องคิดเลขอ๋อเอาอะไรมั่งอ่ะเอาอะไรข้ามาเอาอะไร อ๋อเอานู้นเหรอโอ้เอาอันนี้ เอาอันนี้
วันนี้ผมไม่มีโฟโต้นะอีกหนึ่งคาซึมะ
ยิ่งทำวิดีโออยู่
แต่โฟโต้
ของ คาซึมะ ที่รักใส่ ยิ่งทำวิดีโอ โออิโชนิ หนึ่งอันเฉยๆอ่ะใช่หนึ่งเยีย
อะไร
วิ่ง
จริง
วิ่งคิดสองหรือสามอันโอ้หนึ่งเยีย เฮ้ยต้องใช้สองอันปะหรือหนึ่งอัน เฮ้ยอันนี้ไม่ออกเหรอ ออกไหม พลาสติกอะไม่ออกนะโอเค
ตรง
ก็ไม่ต้องออกก็ได้ถ้าไม่กิน
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you. เป่าเป่าเป่าไหม เป่าไปไหมลูก โอ้ย
เย้ เฮ้ย
เป็นเด็กดีนะครับ
一歳誕生日おめでとう。
อืม
ちょっと待って。
うん
切るから。はい。おい。
อยากกินอะไร อ่า
แมว
วันเกิดปีแรกของ คาซึมะ กิน
ตัดสิ
ให้เบบี้กินเนี่ย คิดว่าเลอะใช่ไหม
สตรอเบอรี่ ใหญ่ กินได้
ใหญ่ไป
ไม่ได้ โอ้
ไม่กิน
สตรอเบอรี่กินไม่ได้
กินเองเลย
ต่อไป Hey, next.
โอ้ยใหญ่อ่ะ
ทำไม นี่ เบอร์รี่ โอ้กินได้โอเคตัดดีกว่าแล้วกูอยากดีกว่า
โอ้ชอบกินเบอร์รี่เหรอ ชอบกินเบอร์รี่เหรอครับ อร่อยไหมอร่อยไหมโอโต้สั่งเลือกให้อร่อยไหมครับ อร่อยเหรอ อร่อยใช่ไหมโอ้ยชีเด็ดครับ อ้าวที่รักมีอันนี้ให้ไม่ใช่เหรอ นี่
สำหรับเค้ก
ก็ใช่ไงสำหรับเค้กอ๋อตัดอันนี้
อะไร
ป้าป้า มาม่าอ๋อมาม่า
ไม่สวย ไม่สวย
ก็จะหม่ำหม่ำเหรอลูกอ่ะก็กินส้มสิส้ม
กินหมดเยี่ยวนะ
อ่ะกินส้มอ่ะส้ม เออเขาจะมาก็ชอบกินส้มนะ ใช่ไหมชอบกินส้มใช่ไหม โหดูพ่อมันตัดให้สิ สวยมากเลย สวยเหมือนหน้าตาเมียมันเลย ฮะ เออเด็กคนนี้กินได้เหรอเออกินส้มได้เหรอชอบกินส้ม
お前にクリーム。